การเผชิญหน้ากันระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วนะครับจนถึงขณะนี้ก็เข้าสู่ ช่วงสำคัญนะครับในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับก็กำลังมีการเผชิญหน้ากันอยู่แต่ก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่มีการใช้กำลังทหารปะทะกันนะครับมาตรการที่ทางประเทศไทยดำเนินการต่อกัมพูชาต่อกรณีพิพาทที่ว่านี้ก็คือการปิดชายแดนและเหตุผลหนึ่งในการปิดชายแดนก็คือป้องกันไม่ให้มีการใช้สาธารณูปโภคหรือสิ่งใดก็ตามไปเกื้อหนุนให้การดำเนินการของแก๊ง call center หรือแก๊งสแกมเมอร์ที่เราเรียกกันว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ เนื่องจากว่าเราพบว่าในพื้นที่ของกัมพูชานั้นมีจุดที่เป็น ดำเนินการมีการดำเนินการทางด้านสแกมเมอร์แล้วก็แก๊ง call center มีถึงห้าสิบกว่าจุดนะครับสามสิบกว่าจุดอยู่ที่ ตรงปอยเปต ด้านอำเภออรัญญประเทศนะครับ
ตกลงร่วมกันตามข้อตกลงครับ ว่าจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่กับที่หลบซ่อนอยู่ในกัมพูชา
และเมื่อมีมาตรการแบบนี้แล้วก็มีคำถามต่อนะครับว่ามันสกัดกั้นได้จริงหรือไม่ผู้สื่อข่าวของเราที่ประจำอยู่ที่นั่นก็รายงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าพบว่ายังคงมีการดำเนินการของแก๊ง call center อยู่ก่อนหน้านั้นถ้าท่านผู้ชมจำได้ทางด้านตะวันตกตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่นั่นก็เป็นแหล่งของ call center และข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับก็คือผู้ที่ดำเนินกิจการ call center และหรือว่าแก๊งสแกมเมอร์ที่ว่านี้นะครับเป็นผู้ดำเนินการเป็นรายเดียวกันหรือเครือข่ายหรือกลุ่มเดียวกันดังนั้นวันนี้เราจะตรวจสอบทั้งทางด้านตะวันตกนะครับที่เมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็ทางด้านตรงข้ามจังหวัดสระแก้วว่า สถานการณ์เป็นอย่างไรจากนั้นมาดูภาพรวมนะครับจากตำรวจที่เกาะติดและก็ทำสถานการณ์เช่นนี้เราจะไปกันที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วกันก่อนนะครับที่นั่นคุณรัตนากรโต๊ะหมัดไปเกาะติดทั้งเรื่องของสถานการณ์ชายแดนการเผชิญหน้ากันแล้วก็เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณรัตนากรอยู่กับผมในขณะนี้แล้วครับคุณรัตนากรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณรัตนากรจนถึงขณะนี้คุณรัตนากรมีข้อมูลล่าสุดว่ายังไงบ้างครับกรณีการดำเนินการของแก๊งสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังพบว่ามีการดำเนินการอยู่หรือไม่และถ้ามีอยู่อะไรที่คุณรัตนากรเชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้นครับ
ครับ ตอนนี้ในปอยเปตกัมพูชานะครับต้องพูดได้นะครับว่ายังคงมีการดำเนินการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์อยู่โดยเฉพาะการหลอกลวงคนไทยครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับคือทางด้านของตำรวจของไทยและก็กัมพูชาเนี่ยได้มีการประชุมหารือกันครับคุณผู้ชมเรื่องของการแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ซึ่งณวันนั้นเองเนี่ยนะครับเป็นการประชุมตามกรอบ จี บี ซี ที่ได้มีการตกลงกันไว้การประชุมเนี่ยนะครับก็ได้มีการหารือถึงแนวทางในการแก้ปัญหา คอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และทางตำรวจไทยได้มีการส่งพิกัดฐานของ คอลเซ็นเตอร์ ในกัมพูชาทั้งหมด ห้าสิบเก้า แห่งให้กับทางการกัมพูชาและก็ที่ปอยเปตนะครับใน ห้าสิบเก้า แห่งเนี่ยมี สามสิบสาม แห่งครับที่อยู่ในปอยเปตซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในกัมพูชาและก็อยู่ใกล้กับจังหวัดสระแก้วครับวันนั้นเนี่ยนะครับมีการหารือเรื่องนี้กันเนี่ยยาวนานนะครับร่วม เก้าถึงสิบ ชั่วโมงครับและก็ปัญหาหลักๆที่มีการพูดคุยในวันนั้นคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของการใช้คำที่กัมพูชาไม่ต้องการให้ประเทศไทยของเราครับมีการใช้คำคำว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าอาชญากรรมไซเบอร์แต่ต้องการให้ทางการไทยเนี่ยนะครับใช้คำว่าอาชญากรรมข้ามชาติเขาบอกว่าต้องการให้ลงนามเป็นแบบนั้นและในวันนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยถึงประเด็นนี้ยาวนานมากสาเหตุคุณผู้ชมครับที่กัมพูชาไม่ต้องการจะให้ใช้คำว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใช้คำนี้นะครับกัมพูชายอมรับว่าในประเทศของเขามีปัญหา call center และสแกมเมอร์อยู่จริงและที่สำคัญนะครับเมื่อใช้คำนี้เนี่ยการแก้ปัญหามันไม่ได้เป็นระดับนานาชาติที่จะต้องเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือในการแก้ปัญหาแต่เป็นการถูกบีบว่าปัญหามันเกิดขึ้นในกัมพูชา call center สแกมเมอร์อยู่ในกัมพูชาเพราะฉะนั้นกัมพูชาจะต้องเป็นคนแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่สามารถที่จะไปลากประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมแก้ปัญหาได้ซึ่งทางนักวิชาการเนี่ยครับบอกมองว่าที่กัมพูชาอยากให้ใช้อาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยเพราะว่าต้องการประวิงเวลาและไม่ต้องการให้ประเทศของตัวเองเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมออนไลน์นะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันแต่ทางตำรวจไทยไม่ยอมครับก็สุดท้ายก็จบลงด้วยการใช้คำคำนั้นครับ
ครับ ทีนี้ในการประชุมจบไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นและมันมีตัวบ่งชี้อะไรไหมครับว่าประชุมกันเพื่อแก้ปัญหานี้เนี่ยทางกัมพูชาทำอะไรบ้างที่แสดงออกให้เห็นว่าเขาได้มีความพยายามแก้ปัญหานี้
ครับ ครับหลังจากนั้นเนี่ยผมเนี่ยได้คุยกับทางฝ่ายความมั่นคงตำรวจในพื้นที่ครับคุณกอเขตคุณผู้ชมครับคือเขาเนี่ยบอกว่าตอนนี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับยังคงมีข้ามไปอยู่ที่ปอยเปตกัมพูชา ตอนนั้นผมก็เลยคิดเลยครับว่าปกติเนี่ยคือเราคุยกันแล้วใช่ไหมครับมีกสทช.ลงนายกรัฐมนตรีคนก่อนลงพื้นที่ตอนเดือนมิถุนายนแล้วก็มีการตัดสายสัญญาณมีการพยายามที่จะตัดทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์ตัดทั้งหมดแต่สุดท้ายเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็พบว่า call center ยังคงนำสัญญาณของประเทศไทยที่เป็นเครือข่ายแต่ละเครือข่ายเนี่ยนำไปใช้แล้วก็กลับมาโทรมาหลอกคนไทยเหมือนเดิมผมก็เลยมีการเจาะข้อมูลเพิ่มเติมครับก็ได้มีโอกาสคุยกับคนไทยที่ยังคงทำงานอยู่ในปอยเปตบางคนก็เป็น call center บางคนก็ทำคาสิโนหรือบางคนก็เป็นคนกัมพูชาครับเราได้ข้อมูลนะครับว่าในปอยเปตเนี่ยยังคงมีตึก call center ที่ยังทำงานหลอกคนไทยเนี่ยอยู่และที่สำคัญปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีการซีลชายแดนมีการพยายามที่จะปราบปรามกระบวนการเหล่านี้นะครับแต่ก็ยังพบว่ามีการขยายตึก จากที่บริเวณใกล้กับตลาดโรงเกลือขยายเข้าไปพื้นที่ชั้นในหนึ่งกิโลสองกิโลจากเดิมเนี่ยเราเห็นว่า call center เนี่ยจะมีตึกขนาดใหญ่ที่จะใช้ในการเป็นฐานบัญชาการในการหลอกนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วได้มีการผุดตึกขนาดเล็กขึ้นมาเพียงแค่สามชั้นสี่ชั้นบางตึกเนี่ยที่เราได้ข้อมูลจากคนไทยที่หนีกลับมาแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นเหยื่อของ call center เนี่ยครับจุดนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยเราดูใน Google Map หรือว่าผมเคยลงพื้นที่ไปนะครับยังจำได้ว่าตึก K เค เอช เอ็ม เนี่ยตรงนั้นเนี่ย เป็นพื้นที่โล่งและก็มีแค่กองขยะกองอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับสภาพตรงนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วตามคำให้การของเหยื่อด้วยนะครับเขาบอกว่ามีตึกเนี่ยขึ้นมาใหม่และที่สำคัญตึกนั้นเนี่ยก็มีการหลอกคนไทยข้ามแดนไปผ่านช่องทางธรรมชาติเพื่อที่จะหลอกคนไทยเป็นรายวันเลยนะครับก็คือทุกๆวันเนี่ยจะมีคนไทยไปที่ตึกนั้นพอบัญชีตายบัญชีถูกอายัดเรียบร้อยแล้วบางคนเนี่ยก็ถูกส่งตัวกลับหรือบางคนถูกนำไปทิ้งไว้ที่บ้านร้างหรือบางคนก็ถูกลอยแพทิ้งไว้บริเวณหน้าตึกเลยนะครับให้หาทางกลับประเทศเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็เลยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าแม้กัมพูชาจะไม่ส่งแผนใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเรากำหนดให้เขาส่งแผนตอนยี่สิบหกกันยายนแต่เขาไม่ส่งและเขาอ้างนะครับว่า ประเทศของเขาเนี่ยไม่มี call center ไม่มีสแกมเมอร์แต่จากหลักฐานที่เราได้ทั้งจากทางการจากตัวของสื่อเองที่ลงพื้นที่หรือจาก คนที่อยู่ที่นั่นทั้งคนที่เป็นเหยื่อหรือคนที่ทำงานใน call center เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นครับว่าปัจจุบันในปอยเปตกัมพูชาเนี่ยยังคงมีกระบวนการ call center อยู่และมีตึกใหม่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากครับ
ประเด็นสำคัญก็คือว่าบรรดาสาธารณูปโภคหรือทรัพยากรต่างๆที่ทำให้แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ หรือว่าแก๊งสแกมเมอร์ยังคงดำเนินการได้แม้ว่าเราจะปิดชายแดนแล้วเนี่ยนะครับ มันมาจากทางฝั่งไทยหรือมาจากทางอื่น
จากที่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยสัญญาณมาจากฝั่งไทยครับคือผมเนี่ยก็พยายามไปทดสอบเหมือนกันครับคุณก่อเกียรติคุณผู้ชมคือจะเห็นว่า ตามแนวชายแดนของไทยที่ติดกับปอยเปตเนี่ยก็จะมีสองอำเภอสองตำบลด้วยกันนะครับก็คือตำบลท่าข้ามกับตำบลป่าไร่เราลองไปทดสอบทั้งสองจุดเนี่ยครับปรากฏว่าพอผมไปยืนชายแดนหรือผมลองโทรไปหาคนที่อยู่ในปอยเปตเนี่ยครับก็ยังคงสามารถโทรติดต่อได้อยู่คือสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราโทรไปหาฝั่งนู้นซึ่งฝั่งนู้นก็ใช้โทรศัพท์มือถือของประเทศไทยนะครับไม่ได้ใช้มือถือของของฝั่งปอยเปตไม่ได้ไม่ได้ใช้ทางฝั่งของกัมพูชาแต่อย่างใดนี่ก็เลยสะท้อนให้เห็นนะครับว่ายังคงมีสัญญาณที่เล็ดลอดไปแล้วก็
อืม
call center ได้ดึงสัญญาณเหล่านี้นะครับมาใช้ในการหลอกลวงคนไทยและที่สำคัญนะครับก็มีการขายซิมของค่ายค่ายมือถือเครือข่ายมือถือของไทยเนี่ยในปอยเปตปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีขายอยู่ครับ
เราปิดชายแดนเขาทำอย่างนั้นได้ยังไงครับ
จากข้อมูลเนี่ยล่าสุดเนี่ยครับเมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีฝ่ายความมั่นคง เจอใช้โดรนเนี่ยครับมีการลาดตระเวนตรงบริเวณวัดโคกสะแบงซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบเนี่ยวัดโคกสะแบงเนี่ยจะอยู่ฝั่ง ตรงข้ามกับปอยเปตนะครับ แค่คลองเนี่ยไม่ได้กว้างมากสิบเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยก็สามารถที่จะข้ามไปได้แล้วและส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการว่ายน้ำข้ามไปหรือว่าล่องเรือข้ามไปครับล่าสุดเนี่ยฝ่ายความมั่นคงใช้โดรนแล้วก็เจอว่าบ้านของเจ๊สาว ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดเนี่ยครับและจะเป็นจุดที่ผมเคยลงพื้นที่ไปด้วยนะครับเรียกว่า จุดคอกวัวเป็นจุดที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะมีคอกวัวอยู่และเวลาคนไทยข้ามไปเนี่ยก็จะขึ้นไปทางคอกวัวตรงนั้นเพื่อที่จะข้ามไปปอยเปตไปสแกนหน้าไปเป็นบัญชีม้าเนี่ยครับ ทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไปเจอภาพนะครับชัดเจนเลยว่ากำลังล่องเรือจากฝั่งของประเทศไทยเนี่ยข้ามไปยังปอยเปตนะครับและที่สำคัญเราเจอรถยนต์กระบะสามคันด้วยกันที่บรรทุกคนจำนวนหนึ่งนะครับเข้ามาภายในบ้านที่ใช้ชื่อว่าเจ๊สาวเนี่ยครับและพอเจ้าหน้าที่มีการบินโดรนเนี่ยปรากฏว่าพอเขารู้ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจับได้แล้วเขามีการรีบวิ่งครับรีบวิ่ง เข้าไปในบ้านและก็หลังจากนั้นก็รีบลงเรือและก็ข้ามไปยังปอยเปตกัมพูชาทันทีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการซีลชายแดนเพราะว่า ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยยังคงมีบ้านของประชาชนที่อาจจะลุกล้ำพื้นที่สาธารณะครับและก็มีการสร้างกำแพงติดกับคลองที่เป็นคลองกั้นระหว่างไทยกัมพูชาเลยครับเขาจะใช้ช่องว่างตรงนี้ครับมีการแอบเปิดประตูเพื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้ลักลอบข้ามไปแต่ที่สำคัญเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาเรื่องของการดำเนินคดีเพราะว่าพอเวลาเราจะไปจับเนี่ยมันใช้เวลารวดเร็วมากครับในการที่จะข้ามแดนไปเพราะฉะนั้นถ้าเราจับไม่ได้เป็นตัวเป็นตนว่าเป็นใครเป็นอะไรยังไงเนี่ยครับมันก็จะยากในการที่จะดำเนินคดีโดยเฉพาะเจ้าของบ้านเองครับทางกฎหมายเนี่ยถือว่าลหุโทษอาจจะต้องรับโทษสองในสามเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยถ้ากลุ่มคนเหล่านั้นเป็นคนไทยที่ลักลอบข้ามไปปอยเปตเนี่ยจะถูกปรับนะครับแค่แปดร้อยบาทถ้าเกิดว่าข้ามกลับมาก็แปดร้อยบาทสูงสุดก็คือ หนึ่งพั พันหกร้อย บาทเท่านั้น และถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของบ้านโดยที่อนุญาตให้คนอื่นเนี่ยถือว่าเป็นฐานสนับสนุน เพราะฉะนั้นโทษเนี่ยถือว่าเบามาก เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยยังคงยอมเสี่ยงที่จะทำในลักษณะนี้ เพราะว่าแลกกับค่าหัว ตอนนี้ค่าหัวเนี่ยคุณก่อเกตคุณผู้ชมครับ จากที่ผมเช็คข้อมูลมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะครับ ถ้าเปิดบ้านแล้วให้สามารถที่จะข้ามไปยังปอยเปตเพื่อไปเป็นบัญชีม้าและก็สแกมเมอร์ได้ครับ
ครับคุณรัตนากรได้รายงานอย่างครบถ้วนแล้วนะครับชัดเจนว่ายังคงมีการดำเนินการดำเนินกิจการที่มาหลอกลวงคนไทยอยู่และกิจการนี้ก็ถูกยึดโยงถูกยึดโยงนะครับกับความเข้มแข็งหรือว่าภัยคุกคามทางด้านความมั่นคงขอบคุณคุณรัตนากรครับ